โอ้อยู่โกสุมก็มีตัวนี้ หมากหมากไข่ได้แม่นี่
เออ
จะว่าหมากลูกท้อติเจ้าว่า
เออลูกพ่อมา
เจ้าเจ้าว่าลูกท้อติ
เออลูกพ่อมาแต่ใด
โอ้ หมากไข่แต่ผมเคยเห็นอยู่เมืองลาวหลายๆ
โอ
แม่เอามาแต่ไสนี่
้
ต้นมันอยู่ไสนี่
ต้นมัน
อยู่
ตามที่ที่กิ่งหน่วยมันนี่เอามาแต่เชียงรายแต่มันบ่เป็นพันธุ์นี้
โอ้ หมายถึงว่าเอามาแต่เชียงราย
จ้าต้น
ต้นน้อยๆบ่เอามาปลูกบ่
หน่วย บ่หน่วยมันแต่ว่าใบมันน้อยๆหน่วยใบมันเด้
ตอนนี้แม่ปลูกอยู่ไสต้นมันอยู่ไสตอนนี้
ต้นของแม่ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้อยู่เฮือนเนี่ย
อยู่ใกล้ๆนี่บ่ไกล
อยู่ในโกสุมเฮาเนี่ย
นี่ใกล้ๆนี่ซอยนี่นี่ซอยป้ายแด้งๆเขาไป
โอ ต้นใหญ่บ่แม่
กะ ลำต้นมันประมาณส่ำนี้ล่ะ
โอ
แต่ว่าก็สูงเติบอยู่
้ เต้
จ้ะ
บักไข่เขาเอิ้นนั่น
เออ
แม่เอิ้นอิหยังก็ลูกท้อ <laughs> โอ้มันคือเนาะมันคือลูกท้อเนาะ
ลูกท้อ ลูกท้อมาแต่ไหนเลย นี่แต่ลูกท้อ
ลูกท้อคนจีนน่ะบ่
ร้านลูกท้อมา
โอ้คนละอันบัดใดอ่ะ ลูกท้อคนจีนมันสิเป็นคือจังหมากอันอิหยังก็ลูกพับลูกหยังนี่ตัว
ที่
มันยำกินกรอบๆนั่นน่ะอันนี้บักไข่ตัวนี้บีออกผู้พะเยตัวนี้แม่
เออ ไล่สดทีนี้ไล่สดที
เออถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เออเอาเลย
อีแม่นี่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโกสุมก็มีหมากไข่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เนี่ยผมไปเที่ยวเมืองลาวผมเห็นประจำแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ปานนี้เด้
สวยมาก จ้ะลูกสวย หน่วยบ่ใหญ่สิ
เออ
ปีที่แล้วแม่ก็ขายมาแต่มันบ่หน่วยใหญ่สิแต่ว่าปีนี้ยอมรับอีหลี
เต้ ปาดบ่ พูดน่ะบักไข่ใหญ่พี่น้อง
สามหน่วย
บักไข่ใหญ่
สองหน่วยต่อโล
นี่ซื้ออีแม่ละโลนึงนี่
เออ
นี่ซื้ออีแม่แล้วนี่เพิ่นนั่น
เออ
เอาว่าสิไปฝากพ่อใหญ่ปีเรามากินกับข้าว
นั่นล่ะ
แต่ว่าต้องไปบ่มไว้ก่อน
โอ้ไม่ก่อนน่ะมันเตี้ยๆ
ให้มันเตี้ยๆมันผุๆนะแม่เนาะ
แล้ว จ้า
เอ้าอยู่โกสุมเฮาก็มีหมากไข่บัดนี้พี่น้อง
เออ
ปาดโธ่
ว่ากับลูกชายก็โทรมาอยู่แม่พะนะว่าเปิดกล้องแม่พะนะ
โอ้พัน พันมันนั่นเอามาตั้งแต่เชียงราย
แต่ว่าเชียงรายแต่มันไม่ใช่ลูกแบบนี้มันเป็นลูกยาวๆจ้าจ้า
ลูกเรียวๆยาวๆโอ้อยู่เมืองลาวก็หลายหน่วยยาวๆคือจังบักละมุดนี่
แต่ว่าอันนี้มันคือมัน
อันนี้มันคือมาใหญ่ซะดิ
มันดินดีมัน
เป็นน้ำดินบ้านเฮาบ่แม่
มันเป็นน้ำดินที่ไหนบุลูก
อืมน่าสิเป็นน้ำดินบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
ดินดีดี เป็นน้ำดินมัน
หน่วยมันเลยใหญ่
จ้ะ
อีแม่เราขายกิโลละห้าสิบพี่น้อง หมากไข่
ตลาด ตลาดเจ็ดสิบบาทได้ลูกหล่ะ
อยู่ตลาดเจ็ดสิบติ
จ้ะ
ตลาดก็มีติ
มีแต่น้ำบนหน่วยใหญ่อย่างที่
อ๋อมันน้อยหน่อยๆเนาะ
เออมันน้อยๆแม่เป็นที่แรกเอ๊ะมันหมากอีหยังบักเขาเจ้าเรียก้ว่าบักทอดเอาบักทอดอยู่เงี้ยข่อยคือว่าเป็นสีนี้แม่เรียกว่า
อันนี้น่าใหญ่แห้งอันนี้ โอ บักถั่ว บักไข่สันดอกนี่นี่หน่วยนี่ใกล้สิใกล้สิกินได้แล้วนี่
อ่าได้แล้ว
สุกแล้วครับต้องให้มันเลี่ยๆอีเทียอีเทียจังหน่อย
อันอันเละๆห้องๆดีสีเละบุบบับสุดยอด
แม่น อันนี้ยังแข็งอยู่แม่
จ้าแข็งอยู่หลาย
ตัวผมซื้อไปก็ยังแข็งอยู่ต้องต้องบ่มไว้
แข็งอยู่ เอาอยู่หลายมือก็ลูกจังสองสามมือ
บ่มไว้จักสามสองมื้อสามมื้อไป
สองสามมือมันถึงแซ่บ
เอาจนเปลือกมันยุ่ยออกพุ่นน่ะ
อ่าเปลือกยุ่ยไปละแซ่บที่นี้
ผมไปเห็นอยู่ประเทศลาวอยู่เมืองลาวเนี่ยโอ้ยมีแต่หน่วยสุกๆแล้วบัดนี้ เขาจะเอามาขายน่ะนะแม่
แต่ว่าแม่บ่เอาเปลือกออกได้แม่กิน
ยำหมดเปลือกแล้วบ่อ
หมดเปลือกเลยแต่ว่า
ืม
คือตอนเฮาเสียมาโบมนี่เฮาต้องล้างเฮาเอาผ้าเอาไอ้สกอตไบรท์ล้างน้ำเช็ด
ครับ อืม อ
เช็ดยางเช็ดคืวามสกปรกออกให้เรียบร้อยเฮาจังเอาลงตัวนี้เด้นี่
ม ครับ
เฮ็ดคือเฮ็ดเฮ็ด
อ่า
เฮ็ดกะว่าเฮาสิบ่ให้มันได้มีฝุ่นจับเลย
ครับแม่ หลายบ่ออกมาแต่ละมื้อนี่หลายบ่นี่
มื้อนี้ได้มาเข่งหนึ่งสิเบิดแล้วแม่ลูก
โอ
นี่มันเหลือเท่านี้นี่
้ อีหยังก็คือว่าอั่นเว้าสู่ลูกฟังว่าตะกี้ว่ามันหล่นครับเพื่อนอยู่ก็
นี่เหลือเหลือเท่านี้ กินบ่เป็น
ก็กินบ่เป็น
กินบ่เป็น
ตอนนั้นมาใหม่ๆ
จ้ะ
แหม
กินบ่เป็น
ต้นสูงแฮงส่ำใด
โอ้ยสูงท่วมท่วมท่วม
ท่วมหัวบ่ เด้อ
ท่วมท่วมอยู่
มันมันเป็นไม้เนื้อแข็งหรือเนื้ออ่อน
ไม่เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็ง
ไม่นี่โอ้ยสุดยอดเลยใส่ได้บ่มีหัก
เออ
แต่ว่า เวลาเขาต่อยมันสิต่อยยาก
อาๆ
เพราะว่าตัวนี้มันสั่นไหมลูก
เอาแม่
เขาเอิ้นตัวขวนมันนี่ไหม
เออขวัญมัน
เออนี่ขวนมันสั่นมันแค่นี้นึงเด้
เอ อ บัก
แต่ตะกร้อเฮา
บักไข่พี่น้องอีแม่เลาว่าลูกท้อแล้วเราเอิ้นแต่ลูกท้อ
ตะกร้อเอิ้นตะลูกท่อ ตะกร้อ
มันซุมมันหล่นเองนี่บ่มีติ
บ่ค่ะบ่มีเลยนี่คือ
เอาที่แรกคือแรกเนี่ยมันหล่น
ที่แรกๆกินบ่เป็น
บ่จักกิน
บ่จักกิน พอบัดทีนี้พอมาขายแล้วเออยามบัดนี้ยาม
<laughs> เออ เออ บ่ขายที่แรกอันตั้งแต่มันมันเอามาปลูกจักปีเอาเอาเริ่มเริ่มก่อนมาปลูก
โอ้ยบ่หลายปีดิลูกแม่ปลูกแต่ว่าลูกใต้เอา
ต้นซ้ำใดตอนเอามานั่น
โอ้ยก็ต้นคานี่นึงเนาะ
เพียงเขาบ่ เตี้ย
ต้นคานี่นึงเนาะ
ลูกชายเอามาให้
มาปลูกอยู่สี่สามปีปีที่สี่ได้กินหน่วยเลย
เขาเจ้าเอาเอาเพาะเม็ดมันหรือเพาะกิ่งมัน
เลยปลูก ที่ที่แม่ปลูกนั่นแม่เอาในมัน
ในมัน
เอาในเพาะ เพาะมันขึ้นมาคานี่แม่แล้วเอาลงดินเลย
อ๋อ หมายถึงว่าลูกชายเอาในมาให้แต่เชียงราย แล้วเอาในมาเพาะใส่ถุง
เอาหน่วย เอาหน่วยมาเลยเอาหน่วยมามากินมากินที่แรกมากินมากินแล้วเลยเออเขาทาอยู่ว่าลองปลูกกันนะว่ะ
เอาหน่วยมันมาอ๋อ เออๆๆแน่ เออ
ปลูกออกมาบัดนี้ผลเราบอกว่ามันบ่คือมันบ่คือพันธุ์ตระกูลมันบัดนี้
เออ
มันเป็นคนละพันธุ์เลย
อาๆๆแล้วบัดนี้เอามาปลูกแล้วจักปีมันใหญ่กว่า
ใหญ่เลยแซ่บเลย ที่แม่ปลูกที่นั่นมันกะ
จักปี
สี่ปีบ่ได้กินหน่วยไหมสาม
สี่ปี
สี่ปีได้กินหน่วยเลย
อา
แม่ก็งึดอยู่ว่า เอาบ่ได้เอาทาบกิ่งบ่ได้บ่ได้นั่นมันเหรอเอาเม็ดมันมาปลูกมันเป็นหยังคือเป็นหน่วยเร็วแต่แม่ก็งึด
อ๋อ ปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังแม่นบ่แม่
ปลูกธรรมชาติไม่ได้เลย
โอ้
บ่มีปุ๋ยบ่มีหยัง
อาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะ
แม่เขา
บักไข่นี่หากินยากเดะ
คันบอกกี่คันเขาไปเบิ่งกะได้ตัวน่ะ
ต้นมันน่ะแม่นบ่แม่
ต้นมันน่ะ
โอ้ อยู่ในซอยนี่แม่เราว่า
นี่ ต้นนี่ประมาณร้อยกว่าเมตรนี่
ติ โอ้อีแม่เราว่ามีต้นพร้อมอยู่ในโกสุมนี่เดะนี่
ประมาณร้อยกว่ากว่าเมตร
โอ้ยบ่เข้าไปดอกแม่
เออ
<laughs> บ่มีผู้ใดอยู่เรือน
อ่ะมันซอยตาตาเหี้ยนั่นน่ะซอยมันซ่อนซอยซอยปลายปลายแดงๆนี่
อ๋อ
บ่ไกล
มันสิมีหมากบ่ห้อยอยู่หั่นมีบ่
มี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 
เราสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งก่อนซั้น
มี
อืม โอ
ไปเดี๋ยวแม่สิพาไป้เบิ่งจักแป๊บหนึ่งไป
บ่ไปรถเราจอดไว้นี่ล่ะ
จ้าจอไปนี่
สตาร์ทไว้นี่ล่ะอีแม่เราสิพาไปเบิ่งพี่น้อง อยากเห็นต้นมันซะเด้ ว่ามันสิสามารถทาบกิ่งได้บ่ผมอยากได้พันธุ์มันสิเอาเมื่อบ้าน
เอา เอารถใหญ่ไปเลยบางที่จะมาใส่
แน่คือว่าย่างเข้าไป
บ่บ่แม่นถามว่าย่างมันก็ประมาณร้อยกว่าเมตรมันสิย่างเข้าไปได้อยู่
เออ
แต่ว่าเฮาสิหาเฮาสิคร้านย่าง
แน่
เฮาจะมาใส่บ่
บ่โอ้ยบ่เอาก็ได้แม่คันว่าย่างย่างเข้าไปใกล้ๆนี่หยังว่า
บ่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 จ้ะมันสิอยู่ประมาณส่ำนี้ส่ำพุ่นแม่ลูกส่ำพุ่นแม่เลยประมาณประมาณไอ้
โอ้
ไอ้ไอ้หยังก็ไอ้รีสอร์ทของอันฮักคีแหมพุ่นแหม
เต้ บ่
ประตูพุ่นแหม
อยากไปเบิ่งต้นมันว่าติไปสันขี่มอไซค์ไป
ไม่ใช่ไปเลยบ่
อีแม่มีไผเฝ้าให้ได้บัดนี้ มีคนเฝ้าให้บ่นี่
ไปนะ
อยากไปเบิ่งต้นมันพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักไข่ นะครับบ่เคยเห็นอีหลีตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็นต้นมันจักเทื่อพี่น้องอยากไปเบิ่งอีแม่เราสิพาไปเบิ่ง นี่ เอาเดี๋ยวบนดับเครื่องรถก่อนสั่น สตาร์ทเครื่องรถไว้ได้เลยดับเครื่องรถก่อนพี่น้อง อีแม่พาเข้ามาในซอยเลยบาดนี่พี่น้อง <laughs> คุยกันถือข้อบาดอีแม่พาเข้ามาเลยบาดนี่โอ้มันยางมาไก่เติบตัวนี้แม่
ไปเติบอยู่
กับเป็นสมมั่วยางตัวนี้พี่น้อง ปาดมาเบิ่งต้นมาเบิ่งต้นบักไข่ ไม่ไปเฝ้าร้านนะอีแม่เลยได้บัดอีแม่เราพาเขามาเบิ่งต้นบักไข่พี่น้องมามา
บ่ได้ค่ะ
ไก่เติบอยู่ตัวเนี่ย
นี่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 บ้าน
นี่บ่บ้านแม่ โอ้ อยู่ในโกสุมพี่น้องนะครับต้นบักไข่แม่ เพิ่นว่าจากพามาเบิ่งก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์นำเพิ่นเข้ามารถก็จอดไว้ทางนอกพุ่นล่ะ เอาซอยนั้นมันทะลุบ่ได้บ่แม่น่ะ
บ่ซอยซอยตัน
อ๋อซอยตัน
ซอยตัน
อืมมันไปได้ทางเดียว
นั่น
ถ้ามันซอยทะลุแห่งสิไกลเนาะ
ได้อยู่แต่ว่าเพิ่น
เออแม่นอีหลีซอยตัน
ซอยตัน
ค่าปลาไม้ตัวนั้นย่างพาปลาไม้ไปก็ได้ตัวนั้น <laughs>
ได้อยู่แต่มันได้ออกกองอยู่
โอ้ยบักม่วงดกปีนี้เนาะ
บ่ก็สิ
ดกดกดก
ยังบ่บุล่ะมันล่ม
ปี ดกดกคักอยู่
นั่นต้นมันมัน
ใช่ล่ะโอ้ต้นมังไงนึงต้นนี้ป๊อดหมากยังเต็มอยู่
ไปลงไปเบิ่ง
มามาอีแม่ขออนุญาตเด้อแม่เด้อบัดนี้
ไอ้เกียรติ
ป๊าดโธ่
ไอ้เกียรติ จะให้หนังพะยายออกมานี่ก็นะ
มาเบิ่งต้นอันนี้เด้อ ป๊าดเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ต้นบักใหญ่เลยพี่น้อง ป๊าดใบมันคือยาวแท้ นี่ครับพี่น้องครับต้นบักไข่หน่วยมันก็ยังอดต้นเตียนอยู่
นี่ต้นนึงแม่ตัดมันบ่
จักปีก็แม่นี่ ประมาณจักปีครับนี่
แม่นี่มันสิบ่หาปีกว่าหรอบ่หาของมันสิ
ห้าปีแล้วติ
เอาเบิ่งหน่วยมัน
ป๊าดหน่วยมัน
นี่เด้
มันเก็บมันเก็บมันเก็บกำลังสิได้ซ้ำนี่เนาะ
มุ่นนี่เด้ มุ่นนี่เด้ล่ะนี่มุ่นมุ่นนี่มุ่นนี่มุ่น
ป๊าดโธ่
นี่
ต้นบักไข่พี่น้องป๊าด
มุ่นนี่ นี่มุ่นนี่
เพีย โอ้ยงาละหน่วยงาละหน่วยเลยเนาะ
นี่เด้เห็นบ่เด้
ป๊าดนี่แม่ป๊าดงานี่สองหน่วยเลย
มันใกล้สิเบิดแล้วได้สามหน่วยสี่หน่วยไปตั้งสี่
ป๊าดโธ่
สี่สี่ห้าหน่วย
พุ่นพุ่นพุ่น
ใกล้สิเบิดแล้วตอนนี้ใกล้สิเบิดแล้ว
มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
ใกล้สิ
ใหญ่กว่ากำปั้นอีกไหมคันไปเทียกเบิ่ง
ใกล้สิเบิดแล้วตอนนี้เพราะว่าเขาเก็บหลายแล้ว
เนาะ โอ้นี่ดิ
ปีนี้ได้เก็บ
มันปวดเอ็ดเปียดอยู่นี่
เก็บหลายเที่ยวแล้ว
ป๊าดโธ่ จนได้หักไม้ค้ำไว้มันใหญ่หลาย พูดอะอยู่เทิงพุ่น
นี่แหละ
โอ้ย เป็นบุญตาได้เห็นต้นมันที่บ่เงามันดู
นี่แหละ นี่นี่นี่แหละต้นมัน
โอ้เป็นแนวนี้เนาะ
นี่แหละต้นมันก็ซ้ำนี่แหละ
เอ
นี่แหละนี่แหละ
อ
นี่แหละ
โอ้ยทาบกิ่งไรวะจักแม่แนวนี่เนาะ พี่
เอาผ้านั่น ลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งต้นนั่นบักพ่อ
ปาดหน่อยนี่มันเรื่องกับหุยอยู่นี่
นี่สูงสูงไอ้จังได๋บ่สูงสูงมันเอาบ่ถึงมันกัด
ว่าบักท่อแล้วว่าบักไข่ <laughs> บักไข่ได้พอนี่ซื้อมันนี่ ผมซื้อน้ำเท่าแม่ผมก็เลยว่า ผมอยากฮู้ เพราะว่ามันแม่นบักไข่บ่ซั่นอีแม่เราว่าบักท้อบักท้ออยู่ ครับพ่อสวัสดีครับ เพิ่นว่าลูกท้อว่าซั่นผมหวนบ่แม่นเด้นี่บักไข่เด้นี่ซั่นดอก
ปีก่อน
ผมก็เลยซื้อนำเพิ่นโลนึงผมก็เลยบีเบิ่งแม่นอีหลีบักไข่บัดใดอะ
สิเบิดแล้วเด้ล่ะ
อืม
เออ
มัน
เอาไปบ่มให้มันสุกๆแล้วบ่ายเขานะพ่อ
ใกล้สิเบิดแล้ว
แม่น ผู้เฒ่ามักตัว
ตาเนี่ยเรากินดีดีแต่แต่กี้เราก็บ่กินเด้
ปี
โอ้หน่วยนั่นน่ะ
ปีก่อนนี่โอ้ยมันดก
แม่นบ่พ่อ
เออดกเพราะว่า
เฮ็ดจังไดลูกจะได้พันธุ์มัน
หลานใต้หลานใต้มันเอาตะปูมาตี
ทาบกิ่ง
เป็นบันไดขึ้นมานี่
นี่เด้แม่อ่อน
อ๋อ
มันมันเป็นห่วง มันโลนลงบัดนี้
เออเออเออ
โอ้ยมันเกิดน้ำมันนี่หลาย
ตีตะปูใส่คือจังอันอันนี้นะบ่พ่อ
แม่น
นั่งห่างนี่มันไปหาเห็ดไปจังซี่
แม่น
ป๊าดหน่วยบักใหญ่เลย
มัน มันดื้อ
ตายเนาะ
ตีตะปูใส่มันสิเป็นคือจังบักฮุงนี่เด้
อืมบัดนี้มัน
คันมันบ่มีหมากน่ะตีตะปูใส่คือบักฮุงนี่
บ่มันขนาดมันดกๆนี่เหมือนปีนั้น
มันสิดกคักโพด
อืม
มันมาตี
ใกล้สิเบิดแล้วนี่
ตีแล้วมันนี่ขึ้นไป
ครับ
เก็บสุดนี่คือสิเบิดว่ะ
มันไปเฮ็ด นั่นอยู่หั่น
มันก็ได้เก็บอยู่เบิดปีเนาะ
บัดนี้มันก็ห่วงกันแล้ว
ปาดหลายโลอยู่ได้พ่อนี่
คือเห็นบ่ผลน้อยมัน
พูดน่ะอ๋อโธ่แสดงว่าแม่เก็บดูแลจนสิเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
ใกล้สิเบิดแล้วใกล้สิเบิดแล้ว
บักไข่เด้อพี่น้องเด้อบักไข่เด้อเบิ่งเอาเด้อ
ใกล้แล้วใกล้สิเบิดแล้ว
ต้นบักใหญ่เด้อผู้ใดบ่เคยเห็นต้นบักไข่เบิ่งเอาครับพี่น้องอีแม่เราเอิ้นบักท้อแล้ววะ <laughs> แต่ก็บ่ฮู้ล่ะเทื่อมีคนเอิ้นบักท้อคืออีแม่มาจาก
ลูกพ่ออีคนเตือนลูกพ่อล่ะ
มันหวานเนี่ย
หวานพ่อต้องให้มันสุกคัก
หวานหวานหวาน
นั่นล่ะสุกคักนั่นล่ะ
ๆโอ้ยหน่วยมันบักพร้าว
แต่มันล้น
อู้ใหญ่อีหลีเด้
อืม
เพื่อเบิ่งเบิ่งมันตีตะปูใส่
อ๋อโธ่
ปลามาถอนดอกกินบ่แห้งเลย
ได้งัด
ว่า
มันตีตะปูใส่
เด็กน้อยมาตีตะปูเล่น
เออเด็ก
ตีตะปูแล้วมันเห็น
หลาย
ผมนึกว่ามันตีตะปูให้ลูกมันดกซะเด้โอ
โอ้ยมัน
ว้าช่วงนั้นมั้นลกดกคักอีหลี
ขึ้นไปเล่นนั่นแหล้ว
ครับพ่อ
ตีตะปูขึ้นไปเล่นนั่นแหล้ว
มัน น้ำยอดจังซี่โอ้ยแต่ยอดจัง
อ๋อ ผม ผมเห็นบักฮุงต้นบักฮุงผูเขาเจ้าตอกตะปูใส่น่ะ
ห้าหกหน่วยนี่
เออแม่นอยู่มีตะปูมีน็อตตะกะตอ
นะ ผมก็เลยคิดว่าสิคือกัน
อันนี้มันบ่แม่นซะแล้วตีมันก็นั่นเลย
อ๋อ ตีเล่นตีปีนเล่นซื่อๆเล็กน้อยเนาะ
มันตีเนี่ยมันมันไปเฮ็ดหาในเทิงๆเบิดบัดเนี่ย
ป๊าดโธ่
ไปตีใส่งาไว้บัดเนี่ย
<laughs>
สิได้ฆ่ากันวะ
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะจังสิได้เนาะนี่เด้หน่วยใหม่ขึ้นมากำลังมี
นี่กำลังเป็นดอกมันสิเป็นอยู่เบิดปีเลยเด้
กำลัง กำลังกำลังเป็นดอก
โอ้เป็นเบิดปีอีหลีนะหมากอันนี้เนาะ
นี่กำลัง
หมากไข่นี่เป็นเบิดปีเด้
กำลังกำลังออกดอกกำลังออกดอก
อืม
เหี้ยมึง
หดน้ำเอาเด้อแม่เด้อ
บ่ได้หด
เบิ่งในมันเจ้ะ
บ่ได้หดเดี๋ยวมันของมันเอง
บ่หดน้ำเอาอันมันจังบ่อันนี้มา
ปีมันดกคักอีหลีมันโลนลง
อ
มันโดนของมันเอง
ื ม
อืมเนี่ย
มันมันขึ้นของมันเอง
เอาเอาเอา
มันดกคักอีหลีมันดอกปีนั้น
ครับ
ไปเข้า
ไปแม่บาดนี้ไปเบิ่งร้านค้าเฮาเอาโอเคพี่น้องครับขอบคุณหลายๆคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งต้นบักไข่
นี่เด้ต้นมัน
อีแม่เราว่าต้น
อันนี้นี่เด้ต้นแม่เอาปลูกไว้ไหม
ต้นบักอันนี้ ใช่ล่ะต้นน้อย
ต้นน้อยมัน
โอ้นี่บ่เออปลูกซี่ไก่กันแน่มันจังบ่จีมกันอืม
เห็นติด
<laughs> ต้นบักไข่พี่น้องอีแม่เราว่าบักท้อว่าซั่นละว่าเออเอาโอเคเห็นละต้นมันต้นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเป็นบุญตาแล้วได้เห็นต้นมันละบาดนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาแต่เห็นนี่พี่น้องนี่ก็บ่แม่นบ่นี่
นี่ก็แม่น
แม่นตัวนี้ก็แม่นแม่ตัดมาลงไว้มันสูง
นี่ก็แม่นต้นนี่ใบมันคือคือกันอืม
มันสูงแม่เลยตัดมาลง
ครับผม
ในที่แหละ
โอ้จะได้พันธุ์มันเด้มาทาบกิ่งเอาบ่เหรอเอาเดี๋ยวว่างๆเขามาเบิ่งน้ำใหม่เด้อพ่อเด้อแม่เด้อครับเดี๋ยวว่างงานล่ำก่อนจังสิเขามาเบิ่งน้ำขอบคุณครับ
ตาไปกิน